สวัสดีครับ กับผมนายกรรชัย คงทองครับ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องวงจรอินเทอรัพจากภายนอกครับ เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ ตอนแรกเราก็เข้าโปรแกรม ISIS ก่อนนะครับ เข้าแล้วก็นี่ครับ อันนี้เป็นบอร์ดครับ จากนั้นก็นำตัวต้านทานครับ มาวาง กด rotate ครับ แล้วก็นำ button ครับ เชื่อมต่อกันเลยครับ ก็นำ ground ครับ มาต่อ power ครับเอา power มาต่อ ตัวต่อไปที่จะใช้ก็คือตัวต้านทานเหมือนเดิมครับ จากนั้นก็ใช้ LED ครับมาต่อ นำกาวมาต่อให้ LED ด้วยครับ นี่ครับ ลักษณะของวงจรจะเป็นลักษณะนี้ครับ ต่อไปให้เราเข้าโปรแกรม PCW ครับ แล้วทำการเขียนโค้ดครับ ซึ่งผมได้ทำการเขียนโค้ดไว้แล้วครับจะกด Build All ครับ Error 0 แสดงว่าโค้ดนี้ใช้งานได้นะครับดับเบิลคลิกไปเลยครับ เปลี่ยนความถี่เป็น 20 เมกะเฮิรตซ์ครับ แล้วก็เลือกครับ เลือกโค้ดที่เราเซฟไว้สักครู่นะครับ กด play เลยนะครับ นี่ครับ กับผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ